ศาลเจ้าตั้งเซ้งอ๋องสงขลา เป็นศาลเจ้าตระกูลตั้งที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย มีอายุ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ปี ตั้งอยู่บนถนนนางาม อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ศาลเจ้าแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อสมัยราชวงศ์ชิง โดยชาวจีนพ้นทะเลหลายภาษา ปัจจุบันทางการได้กำหนดเป็นโบราณสถาน หลังจากได้มีการบูรณะใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า วันเวลาผ่านไป หกสิบสาม ปี ทำให้ศาลเจ้าทรุดโทรม คุณสุทธิโรจน์ ตั้งธนกิจโรจน์ ประธานมูลนิธิ และคณะกรรมการสมัยที่ ยี่สิบสี่ จึงได้ตั้งโครงการบูรณะศาลเจ้าตั้งเซ้งอ๋องสงขลาขึ้นมาบูรณะใหม่ โดยได้ตั้งงบประมาณไว้ สิบ ล้านบาท พร้อมเชิญชวน ลูกหลานตระกูลตั้งทั่วประเทศและต่างประเทศ มาช่วยกันร่วมบริจาค ขณะนี้ศาลเจ้าได้บูรณะไปจนเกือบเสร็จสมบูรณ์ แต่ยังขาดงบอยู่อีก สี่ ล้านบาท จึงขอเชิญชวน ลูกหลานตระกูลตั้งที่มีจิตศรัทธามาช่วยกันบริจาคส่วนที่ขาดนี้ เพื่อให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพื่อเสริมเกียรติ เสริมบารมีให้กับบรรพบุรุษต้นตระกูล อีกทั้งเป็นการแสดงถึงความมีกตัญญูต่อบรรพบุรุษ และเป็นสิริมงคลให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่นสู่รุ่นยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านที่บริจาคตั้งแต่ ห้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาท จะได้รับจารึกชื่อและเกียรติประวัติ ลงบนแผ่นหินแกรนิต ขนาดกว้าง หนึ่งจุดสามห้า เมตร สูง หนึ่งจุดห้า เมตร ติดตั้งในช่องกำแพงอยู่อย่างถาวรตลอดไป ในช่องกำแพงสองด้าน จะล้อมรอบด้วยภาพเก้าท่วงท่ามังกรและเสือ และคำคมบนกำแพง เพื่อเสริมบารมีท่านให้ดียิ่งขึ้น ขณะนี้พื้นที่เหลือเพียงห้าช่องด้านฝั่งเสือ จึงขอเชิญสายเลือดตระกูลตั้ง มาช่วยกันแสดงถึงความมีกตัญญูและเป็นสิริมงคล เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ท่านและวงตระกูล ประวัติของท่านจะถูกจารึกอยู่บนกำแพง อย่างถาวร ตลอดไป ชั่วกาลนาน